สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสมาธิ การจดจ่อขั้นสูงที่เขาเรียกว่า Hyperfocus นะคะ รวมถึงวิธีการจัดการด้วยนะ เพื่อให้เราทำงานหรือว่าเรียนรู้ได้ดีขึ้น โดยข้อมูลวันนี้ก็จะมาจากงานวิจัย แล้วก็หนังสือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ของสมาธิเลยค่ะ
ครับ เราจะมาลองดูกันว่าสมาธิเนี่ยจริง ๆ มันทำงานยังไง แล้วมีอะไรเป็นความท้าทายบ้างในยุคนี้ แล้วก็มีแนวทางอะไรที่เราพอจะเอาไปปรับใช้ได้เพื่อเพิ่มทั้งประสิทธิภาพและก็ความคิดสร้างสรรค์ของเราครับ
โอเคค่ะ เริ่มกันที่แนวคิดว่าสมาธิหรือที่ในหนังสือเขาเรียกว่า attentional space เนี่ย มันเหมือนเป็นพื้นที่ในสมองเราที่มีจำกัดนะคะ หนังสือเล่มหนึ่งเขาอธิบายว่าปกติเรามักจะอยู่ในโหมดอัตโนมัติกันซะส่วนใหญ่เลย แต่ว่าการจะดึงสมาธิมาจดจ่อกับอะไรมากๆ เนี่ย มันต้องใช้ความตั้งใจหรือ intention เข้ามาช่วยกำกับ
ครับ แล้วพอเราตั้งใจจดจ่อได้แบบเข้มข้นมากๆ ดื่มด่ำไปกับสิ่งที่ทำสุดๆ สภาวะนั้นแหละครับที่เรียกว่า hyperfocus ซึ่งงานวิจัยก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกหรือพบแค่ในคนที่เป็นสมาธิสั้นนะ คนทั่วไปก็เข้าถึงสภาวะนี้ได้ สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยคือ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิด hyperfocus เนี่ยมันไม่ใช่การบังคับตัวเองนะ แต่เป็นแรงจูงใจภายใน หรือ intrinsic motivation ความรู้สึกสนุก ความสนใจ ความอินไปกับกิจกรรมนั้นจริง ๆ ครับ
อ๋อ คือต้องมาจากความสนใจจริง ๆ ของเราเองไม่ใช่การฝืนทำ
ใช่ครับ เป็นการจดจ่อที่มาจากความสนใจ แต่ว่าการจะอินหรือเข้าสู่ hyperfocus ในโลกยุคนี้มันยากเหมือนกันนะคะ ทั้งสิ่งรบกวนภายนอกที่แบบโอ้โหเยอะมาก เสียงแจ้งเตือนเอ่ยอะไรเอ่ยหรือการที่เราออนไลน์กันแทบจะตลอดเวลา
จริงครับ
ไหนจะสิ่งรบกวนจากข้างในตัวเราเองอีก ความคิดฟุ้งซ่านต่างๆ ในหนังสือ Hyper Focus เขาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า กากสมาธิหรือ attention residue ด้วยนะคะ
อ่า ใช่ใช่ attention residue ค่ะ เขาบอกว่ามันเกิดจากการที่เราสลับงานบ่อยๆ เหมือนความคิดจากงานเก่ายังค้างอยู่ ทำให้เราทำงานใหม่ได้ไม่เต็มที่
ใช่เลยครับ แล้วมันมีข้อมูลที่น่าตกใจด้วยนะ เขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราสลับแอปบนคอมพิวเตอร์มากถึง 566 ครั้งต่อวัน
โห 566 ครั้งเลยเหรอคะ เยอะมาก ไม่น่าเชื่อเลย
เยอะจริง ๆ ครับ แล้วผลกระทบมันไม่ใช่แค่ทำให้ช้าลงนิดหน่อยนะ มีงานศึกษาเขาพบว่า โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยพอเราถูกขัดจังหวะ แม้จะแค่แป๊บเดียว สมองต้องใช้เวลาถึง 25 นาที กว่าจะกลับมาจดจ่อกับงานเดิมได้เต็มที่เหมือนเดิม
จริงเหรอคะ 25 นาที โอ้โห นานกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ นานมากจริง ๆ แต่ว่ามันมีเรื่องที่น่าประหลาดใจเหมือนกันจากงานวิจัยชิ้นหนึ่ง ที่เขาดูความสัมพันธ์ระหว่าง Hyperfocus กับผลการเรียนหรือ GPA ของนักศึกษานะครับ เขาเจอว่าแม้แรงจูงใจภายในจะสัมพันธ์กับ Hyperfocus ชัดเจนเลยนะ แต่กลับไม่พบว่า Hyperfocus สัมพันธ์โดยตรงกับเกรดเฉลี่ย
เอ๊ะ หมายความว่ายังไงคะ จดจ่อมากๆ ไม่ได้ช่วยให้เกรดดีขึ้นหรอ งงนิดหน่อย
คือนักวิจัยเขาสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะว่ารูปแบบการเรียนการสอนหรือการสอบส่วนใหญ่นะครับ มันอาจจะไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เอื้อต่อการเกิด Hyperfocus จริง ๆ เช่น เนื้อหาอาจจะไม่น่าสนใจพอ หรือว่านักศึกษามีทางเลือกมากพอที่จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอินจริง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าถึงจะอยากจดจ่อ แต่เงื่อนไขมันไม่เอื้อ
ๆ ประมาณนั้นครับ มันเลยอาจทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันว่า ระบบการวัดผลที่เป็นอยู่เนี่ย มันวัดการเรียนรู้จริง ๆ หรือวัดความสามารถในการจดจ่อลึกๆ ได้ดีแค่ไหนกันแน่
น่าคิดตามเลยค่ะ แล้วทีนี้พอจะมีวิธีที่เราจะฝึกฝนหรือว่าจัดการสมาธิของเราให้ดีขึ้นได้บ้างไหมคะ ในหนังสือ Hyper Focus เขาก็แนะนำไว้หลายวิธีเหมือนกัน อย่างเช่น การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเฉพาะเจาะจง หรือ specific intentions คือระบุไปเลยว่าจะทำอะไรให้เสร็จในเวลาเท่าไหร่ แทนที่จะตั้งเป้ากว้างๆว่าจะทำงานเฉยๆ
อันนี้สำคัญครับ การมีเป้าหมายชัดๆ เนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็จัดการสภาพแวดล้อม อันเนี้ยก็สำคัญมาก ลดสิ่งกระตุ้นภายนอกให้ได้มากที่สุด ปิดแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น หรือบางทีการเปลี่ยนไปทำงานในที่ที่ไม่มี Wi-Fi ชั่วคราว ก็อาจจะช่วยได้เยอะเลย
ใช่ใช่ตัดขาดจากสิ่งรบกวนไปเลย
แล้วก็อีกอันคือพกสมุดเล็กๆ ไว้ จดรายการสิ่งรบกวนที่มันชอบผุดขึ้นมาในหัวตอนเราทำงาน เช่น ไอเดียใหม่ เรื่องที่ต้องทำจดไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาจัดการทีหลัง จะได้ไม่ดึงสมาธิเราไปตอนนั้น
อืม ดีครับ เป็นการเคลียร์สมองไปในตัว นอกจากเทคนิคการสร้าง Hyper Focus แล้วเนี่ย เขายังพูดถึงคู่หูที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือ Scatter Focus
Scatter Focus คืออะไรคะ
คือการจงใจปล่อยให้ความคิดเราล่องลอยไปบ้างครับ ไม่ใช่แค่พักผ่อนเฉยๆนะ แต่การปล่อยให้ใจได้ฟุ้งอย่างตั้งใจแบบนี้ มันช่วยให้สมองได้เชื่อมโยงข้อมูลต่างๆทำให้เกิดไอเดียใหม่ๆ ช่วยในการแก้ปัญหา และก็วางแผนระยะยาวได้ดีขึ้น
อ๋อ เหมือนให้สมองได้ทำงานคนละแบบสลับโหมดกัน
ถูกต้องครับ มันเป็นการทำงานคนละโหมดที่ส่งเสริมกัน แล้วก็แน่นอนครับว่าพื้นฐานสำคัญมากๆ ก็คือการนอนหลับให้เพียงพอ การนอนไม่พอนี่ส่งผลโดยตรงเลยทำให้พื้นที่สมาธิหรือ attentional space ของเราเนี่ยหดเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
จริงค่ะ ถ้านอนน้อยนี่รู้สึกเลยว่าเบลอๆ จดจ่ออะไรไม่ค่อยได้
ใช่ครับ ส่วนการฝึกสมาธิหรือ meditation ก็มีงานวิจัยรองรับเยอะนะครับว่าช่วยเพิ่มความจุของความจำใช้งาน หรือ working memory ได้ เหมือนเราขยายขนาดโต๊ะทำงานในสมองทำให้เราจัดการเรื่องที่ซับซ้อนได้ดีขึ้น
ฟังดูแล้วเหมือนเราต้องรู้จักบริหารจัดการทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งช่วงที่ต้องพุ่งสมาธิไปข้างหน้าแบบเต็มที่ สลับกับช่วงที่ต้องผ่อนคลาย ปล่อยให้ความคิดได้ทำงานในอีกรูปแบบหนึ่ง เพื่อเชื่อมโยงสร้างสรรค์
ใช่เลยครับ ต้องใช้ทั้งสองอย่างให้สมดุลกัน ซึ่งประเด็นที่น่ากลับไปขบคิดต่อก็คือ ถ้าเราเข้าใจแล้วก็ฝึกฝนการใช้ทั้ง Hyperfocus และ Scatterfocus เนี่ย อย่างสมดุลและก็ถูกจังหวะจริง ๆ มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ ที่จะช่วยปลดล็อกศักยภาพของเรา ทั้งในการเรียนรู้ การทำงาน แล้วก็การใช้ชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้อย่างไรบ้าง
ชอบเล่มนี้ไหมคะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อสั่งซื้อ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆ ใน EP หน้า